ทริปนี้เขาจะไปยอนขายุทะเลใกล้ๆบ้านกันออใกล้แหล่พากันออกเดินทางแต่เศร้าพันขวามิตาภาพเราไทยคือเก่าประมาณสามชั่วโมงกรมหาหอดขอนแกน่นและนี่เลยอาหารแน่น้ำปิ้งไก่เข่าส่วนกวงแม่ที่สุดกรมหาหอดพัฒนาคำพอดี ตื่นเศร้ามากับผาก,กันออกเลาะเดี๋ยวมื่อนิ้จาพาก,กันไปซอกหาหาดรับพัฒยาก่ห่างเทอร์มินอลวันลงมาก็จะเห็นวงเวียนขี่โค้งไปตามวงเวียนแล้วเข่าเส้นทางที่หนึ่งจากนั้นให้สังเกตป้ายอยู่เบื้องไ้้ยมื้อจะเขียนวานาเกลือแล้วขี่ลงมาก็จะเจอบอนฝากรถถ้าใครบ่อยฝากจะจอดตามแคมทางก็ได้แต่ว่าจะหายากน้อยนึงเมื่อเขาจอด,ดรถแล้วแล้วเขาก็ย่างไปหาทะเลกันแต่ว่าเออเออ,อกระยับยางไก่เด้ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันว่าหาดหลับจะลับสงม,ไงไมีได้ลและนี่ก็เป็นศาสตร์ที่เฮาเศา้ามาจะเอาไปปูนางลินบรรยากาศโดยรวมถือว่างามและก็สะอาดดีแต่ถ้าใครอยากได้บรรยากาศกว่านี้มันแนะนำให้หมาแต่เช้าๆเพราะว่าอันนี้น้ำเริ่มลงไหลแล้วเห็นก็เจ้าอาอนองสลามมาวางบในแน่ใจว่าขายบ่อนี่ นั่งกินบรรยากาศดูระยะหนึ่งแล้วเขาก็พากันออกมาเพื่อไปหาดต่อไปและอันนี้ก็ฮอดแล้วเนาะหาดนี่แมนเขาสามารถปักหมุดดูคกโกแมพแล้วให้ซีริพามาได้เลยห่างจากหาดลับที่เขาออกมาวันกี้นี่ประมาณ4 5หนาทีก็ฮอดแล้วแล้วหาดนี่ก็มีซื้อว่าตูตูบีชปักหมุดแล้วมาได้เลยเมื่อยังมาฮอดแล้วก็ต้องได้มาเอาบัตรคิวก่อนเพราะว่าสววงค้นหลายๆเพิ่นจะแจกเป็นบัตรคิวให้ ได้บาคิวแล้วเขาก็มาน่งถ่ายอันนี้เป็นฮารสถ่าให้ฮอตคิวเขาแต่ว่าโชคดีบุดเดียวหนึ่งก็ได้คิวแล้วแถมยังได้เป็นตัวเจมุมทั้งหน้าสุดอีกอันนี้เมนเพื่อนจะบ่ได้เก็บค่านางเนาะแต่ว่าเพื่อนให้สั่งอาหารอย่างหน่อยเมนเนียงหนึ่งแล้วเพื่อนก็นกำหนดเวลาให้นางประมาณสชั่วโมงเมื่อได้บนนางแล้วเขาก็มาสั่งอาหารอยู่หนา้าเคาน์เตอร์ได้เลยเมนูกับสมีหลากหลายมีทั้งอาหารหวานและอาหารเค้า แล้วก็เป็นประเภทน้ำต่างๆที่ว่าใส่แก้วนะหักนะหักในระหว่างรอทาอาหารกระนางสมงบรรยากาศชิลๆไปก่อนน,นั่งทานน้อยนึงเสียงเตือนกระดังขึ้น อาหารพร้อมเสิร์ฟถ้าใครจะมาแนะนำมาซ่วงแรงๆน้อยหนึ่งนางทรมบรรยากาศตะเวนตกดินแบบฟินๆไปเลยเจอกันคลิปหนะ้าบ๊ายบาย